กราบสบายดีทุกทุกคน เมื่อวานแห่อีกแล้วเนาะพี่น้องนะ วันอาทิตย์มาแต่เช้าพุ่นแหละนะ ปลาก็ได้หลายแล้วนะเบิ่งเนี่ย ท้ายปลาเนี่ย ท้ายฝูงนก <laughs> นกก็หลายเลยวันนี้โอ้ ไปได้เช้าพุ่นแหละ หากระถ่าย หนาว มันหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย มันหนาวดีหรอได้เนี่ยนะ โอ้ คักคัก หวัดเป็นไอแล้วเนี่ยบ่สบายช้ำ บ่รู้สิเฮ็ดหยังทุกคนหาหว่านแหคือเก่า มามามาตามมา มาลุ้นนำกันอยู่แถวนี้ได้ปลาใหญ่เลย บ่ถึงมันซ้ำ ไปเลย พอมีมั้ย ลอยน้ำ ก็มี เข้าเป้าวะ ดอกนี้ได้ตัวหนึ่ง ปลาคางดำ คางดำน้อย เงียบแท้น้อมื้อนี้เนาะ เงียบแท้น้อมื้อนี้เนาะ สิได้มีแต่ปลาคางดำน้อยนี่บ่เนาะ โอ้ หึ หึ ลำน้อย ก็ยังดอก ลำเลยอ่ะ โอ้ยหูดับหมดเลยวะ ที่ดำข้างที่ข้างดำ มา เอาข้างดำใหญ่ ออกใช้งั้น ปล่อยน้ำออกมาเนี่ย ไปมานี่แหละ โอ้ ว้าป่าวะ ไปอยู่ใส่หมดวะ อื้อ โดนแล้ว เต้นแห้งเลยได้ปลาขาวดำน้อยๆนี่นะ โอเคทุกคนเมื่อเช้านี้เนาะไปหว่านแหนี่ ตอนนี้ก็ตัดหัวมัน ตัดหัวมันออกเนาะ ตัดหัวมันออกเลย ตัดหัวมันออกแล้วก็เอากลางหลังมันออกนี่ เขาเอิ้นอิหยังนี่ กลางหลังมันออก แล้วก็นี่เนาะ เมื่อเช้านี่ ปลาหว่านเมื่อเช้านี่ไปแต่หกโมงเช้า ได้หลายเติบอยู่เต็มกระสามเลย นี่คนเฮ็ด ต่างแหก เอาไปต่างแหกได้ โอเคโอเคเนาะทุกคน